สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ค่ำมาเพิ่นแฮงกะลมพี่น้องเอ้ย ขายของมื้อนี้ถามว่าดีบ่ กะพอเป็นพอไปอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคนพี่น้อง บ่ได้หวีผม 3 มื้อนะ <laughs> มีแต่กวนจุกกวนจุกเอาพี่น้องเอ้ย ไปถ่ายคลิปบ้านยายแปรมา มาแล้วก็โดดขายของ แหกยางกะขาดซ้ำ แล้วก็เลยบ่ได้หวีฮอดผมฮอดสาง ยางก็ขาดให้เขาเหลือพี่น้องนะ สิเก็บร้านแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้ นี่ก็ขายดีอยู่นะ ก็พอได้ขายพี่น้องเอ้ย พอได้ค้ำพอได้ขายอยู่ ขนมข้าวต้มกัน ค่ะ หยุดนะ ขายแบบนี้ไม่ได้นะ ลมแฮงหลายพี่น้องเอ้ย เขาเริ่มเมือแล้ว เขาเริ่มเมือแล้ว เฮาก็สิเมือคือกันหั้นแหละพี่น้อง เก็บร้านแล้วบัดนี้ก็ได้ น้ำส้มก็ยังเหลือแต่น้ำสีชมพูพี่น้อง เก็บฮ้านก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนพี่น้อง หวีผมให้ จะบ่มีเวลาหวีพี่น้องเอ้ย
ลงให้นางอีก
แม่ยายคูณหวีให้ซะ
สร้างใหญ่เนาะ
ทางใหญ่ก็ทั้งหวีทั้งจ่ม
สวัสดีพี่น้อง พี่ผม มีผมมีเสียงก็มันเหนียว
ส่วนพื้นให้ได้ยาย ส่วนพื้นจะสิอึ้งถึงเสียว โอ้หมอนนั่นน่ะ
นอนอยู่ ผมก็จุงยาวโพด ผมอีหน้า มันคือบ่ตัดออกครึ่งหนึ่ง
ตัดแล้วมันอยากดีดแต่ป้าตัดแล้วมันต้องได้ยืดผมเฮานั่น
บ่ ก็บ่ตัดอยู่ได้นี่พอได้
ตัดแล้วมันดีดโลด
พอดี สิดีดไปทางใด
เปียให้หน่อยติ
ฮะ
เปียให้หน่อย
ค่ำเลย มันพฤหัส มันไผสิตัดผม
เปียเฮาบ่ได้ให้เจ้าตัด
บ่ ก็จะว่าเกรียนใช่บ่
เฮาจะมาสิให้เจ้าน่ะให้เนาะ ไปตัดมันก็ดีด มันก็พึ่งขึ้นน่ะ
เออ ผม
ป้าจะเบิ่งหาดูในข้างหู จะเบิ่งดู
น้ำหนักผม
มันเป็นหยังอันนี้
มันสิเป็นอีสัง ก็เป็นตุ่มอยู่ ตุ่มนะ
ตุ่มรังแคนะวะ
ตุ่มรังแคหั่นแหละ
ขี้ไคบ่
ขี้สิวทั่วที่
มันบ่แม่นขี้สิวเลยป้า มันเปื่อย จะเบิ่งหาดีๆดู มันคันๆน่ะ
ก็ขี้สิวแต่ว่านี่น่ะ ปานว่าคอไปเฒ่าเป็นตุ่ม เอาเลย ปานคอผู้เฒ่าเป็นตุ่มเป็นเกกะเด้ เปียไม่ได้ กูเลยเปียบ่เป็น กูอยากเปียเป็นอยู่อันน่ะ คือเขาเปียน่ะ จับปึกจับปึก จักแล้ว
กูสิได้เปียแล้วกูสิได้หัวหยองนะบัดนี้
คักเขาเปียนั่นน่ะ นี่นะ จับปิดจับปิดนะบ่ซิ เขาจับเอาตัวใดมา เขาจับไปเรื่อยๆนะ เปียติดนะ บ่ได้เรียน เออ เขาเย็นยังอยู่บ่ ยังน้อยหนึ่งหั่น ข้อยกิน ข้อยอยากข้าว แล้วเราก็สุกดอก หิวข้าวบ่เดียวนี่ ภาพหิวข้าว หากะนึ่งข้าวพี่น้อง เอาเบิด ข้ามหิวเขาแล้ว เป็นปล่อยแม่ด่าไม่หิวเขา
เก็บเครื่องไปเก็บเครื่องมามันคิดฮอดอีน้อย
เนาะ
มันคือสิมาอยู่ซอย
อืม
อ่ะมันคือสิบ่ได้มาเลยเนาะบัดนี้
ไม่ได้มา
บ่ได้มาบ่
โบ
คือว่า
กูถามแสง บ่เอื้อย
อ้าว จะถามบ่แซงมา
อืม เพิ่งได้อีหน่อยสิมากูว่า
เรา เราอะไร
บ่ได้มามันไปงานน้ำโผน้ำแม่มันอยู่บ้านย่ามันผม
อืม
เดี๋ยวนี้มันบ่ได้มา
อืม
คันแจ๊กเล็บว่าสั่นอันอีหนา อันเงินพ่อนี่อีเขาหุ่นว่าสั่นมันเป็นหนี้เขาดิ
เออแซงนะโทรหาเจ้า
เออ โทรหา เมื่อหอดโทรหาอีแม่โทรหาหน่อยเด้อ
โอ้
โอ้โหมันใหญ่
มีปลาตุ่มนะใช่ไหม
มันเป็นได้โทรหา
โอ้ที่เออที่เจ้าว่าให้ฟังนะบ่
อืม
มากินฮอดอีแม่นะบ่
อืม มันเมาแล้ว
กินฮอดก็มาได้ยายแสงเอ้ย
อืมมาเด้อ
อืม
เมื่อแล้วเขาปะแล้วเขาเอามีด
เขาบ่ได้เอา เขามีผู้สาวแล้วเขาก็เลิกกันแล้ว แสงเอ้ยมาฟังคลิปนี้เด้อแสง แสงสุรี กินฮอดแล้วก็มาได้อเฮ้ย <laughs>
เหาะได้ตอนเมาเหล้า
เมาเหล้าบ่
เพิ่นเป็นเปียงที่จังเลยเพิ่นเว้านะ
มันเป็นเปียง
เป็นเปียงเขางะเขายาวคนเด้คนโซ่เด้
อิหยังก็เป็น
เพิ่นไปเป็นเปียงเขาเลยเพิ่นกินเหล้าเพิ่นเมาไป
เออ
หน้าแดงตาดำนอนกิ่งไปกิ่งมาเพิ่นเว้าก็ได้
สงสัยคิดฮอดอันคนหน้าแดงแต่เก่าเนาะคิดฮอดญาติตอนเมาบ่เนาะ
กินหอดหญ้าตอนเมา กินหอดหญ้ากินหอดปลาคูน โทรหาปลาคูน
คือบ่พาโลถามบ่ได้ว่าคิดฮอดนางซุยบ่
เอานางในตู้เย็น นางในกระอันนั้นนะนางเขา
คิดฮอดก็มาได้แสงเอ้ย
นางแหงบ่
แสงสุรีเอ้ย
โอ้ย
อ่ะมาเถอะนะ
ไปบ่ได้จีกินเด้อ ไผสนะทับนางวังเว้นนี่
อืม เอ๊ะอุ๊ยของหูของหางใหญ่นี่เอาเสื้อดูยางนี่
ตัวเองขับนางหนึ่งปัจจุบันผู้ใดขับ
คิดฮอดญาติตอนเมาก็เป็นเนาะ
อืม
อุ้ยป้าเป็นหยังมันคือคู่กับพวกเบิ่งเฮาแน่อันนี้พูให้กว่าเสียนพู
กูจะได้ของขี่ข้างแค มั้ย เห็นได้แต่มัน
บ่เวลาลูกเจ้าลูกถือมันนะมันเจ็บมันคู่คู่เอาทั้งเจ็บทั้งคันไป พุ่นน่ะพู
หัวเป็นรังแคแห่งอาทิตย์หนึ่งจังสะ
วีมาแต่เบิ่งอันเด้อมันแบ่งขี้ควายแล้วแหน่เด้อจะไปเอาขึ้นบ่ได้หน้าแฮงไงอยู่
เออ แบ่งอยู่บ่
อืม สิมันมัดเซ่ๆจักหน่อยหนึ่งเซ่มาข้างทางนี้ เออ
แต่ผมก็ได้เนี้ยกระกระดกกูจะมา
พอแล้วอยู่วีไป มากวดมันแล้วมีแฮงยาวๆได้กวดนะ น่ะนี่จะเบิ่งหาดูป่า
เบิ่งอะไรมาประข้างแค่เห็นแล้ว
ไปข้างแค่
ตึกแบกเป้ามันยังมันสิเหมือนสิมึนขึ้น ผูกขึ้นลาย อ้าวกูจะว่าเขาใส่ ขี่รถทั่วเขาสิไปใส่เขาอีเขาเสา เรียกว่าไปทอดผ้าป่า ซึ่งมันลืมอยู่ในรถทั่วนะ
อย่าทำอย่างนั้น
ป่าเมา
โอ้มันยังเรายายคูณ บ่ยายคูณ
ก็งามเด้
บ่ จะทำอีหยังอะนะ
หัวกลมหลอดสิบ่งามนะ
ปาโท ดึงกับมาดึงหูจับเอง
งามนะหัวกลมหลอดอยู่
กลมออดหลอด จวนว่ากันห่อข้าวต้มเด้อมื้อนี้พี่น้องเฮาสิได้กินข้าวต้มนะ
ห่อข้าวต้ม พี่น้องเลยห่อข้าวต้มข้าวใหม่ได้มัน
ป้าจะเบิ่งเฮาหน่อยแหน่
อย่างอย่าไปหาเกามันนะ
ห้อยมันเป็นเกล็ด
เกามันนะเก็ดกระเก็ดดำๆนะ
จะได้ผู้เก็บออกให้ไปทางหากจะเอาไปแห้งนะ
ไปหาเหือเด้อส่งเสือเด้อมันแห้ง ตากข้างนอก มันสูง
จะเบิ่งอยู่แคบ
ผมก็ได้ไปใส่เอาเนี่ย
ว้าวต้มกระต้มเต็มหม้อเลยจ้ะพี่น้องเฮาสิตัดกินจะหาซื้อข้าวมาตัดกินก่อน กระต้มข้าวใหม่ได้อนี่พี่น้องเอ้ย สุกไว้อยู่ดอกนะยาย เมื่อใดสรุปได้แล้วบ่สิไปน่ะ
ไม่ใช่
เอาขามอำเภอหั่นแหละ วันอาทิตย์บ่
อืม
ไปวันอาทิตย์แล้วแหละบัดนี้
ไปใส่
ได้ยินว่าอ้ายจำไผบ่อยากได้แฮงอยากไปไว
เอาเป็นแล้วเป็นเนี่ย
เราบ่เป็นหยังเรา
ไปไปยังสวัสดีพี่น้อง
สิไปหยังหาเราบ่อยากจื้อไผ
เออแบบว่า
เอาแห้งปันบ่อยเนาะ
บ่เฒ่าก็เป็นเห็นอยู่ในโรงพยาบาลน่ะเขาเจ้าก็ลงอันน่ะ อีนายน่ะก็เป็นแบบนั่นแหละบ่จำใครบ่ได้แต่ว่าบ่ได้เก็บไปโซ่
อยากไปหาอ้ายบ่ได้เป็นหยังว่าถ้าหากเราจำไผบ่ได้
เออได้แล้วมันจะเป็นคน
จะ เว้าแล้วก็เนาะน้องไปสิจำน้องได้อยู่บ่เนาะเว้าแต่เฮา
บอกเราเลย คำเด้อ คำเด้ออ้ายคำเด้ออ้ายเราสิมันจับ เฒ่าปั้นน่ะบ่เราก็ได้เนาะ บ่เฒ่าหักแต่ว่าเป็นในความจำนะคนของมึง
สิเหมารถเขาเจ้าแล้วไป
มาโหลดในอำเภอนะ
เออขามไปแล้วก็เหมารถสิเอาเบอร์นำเขามื้อนี้ เหมารถไปไปเท่าใดคนก็ได้ราคาเหมือนเดิม
จะว่าไปเลยเนาะ
จักยังบ่ทันถามราคา
มันบ่ได้ใกล้เลย
บ่ได้ไกลบ่พ่อ
บ่ได้ใกล้แล้วบ้านปากขาได้เนาะ บ้านปากขาก็บ่ได้ใกล้แหละผ่าโคกซานเลยกะโคกกะเต้น
อืม
แล้วก็ หินคันผ่าหินคันเลยเนาะ
จักแล้ว
บ่ไหน
ฮะ ผ่าหินคันมาพี่บ่
อ่า
เอาดีสิ ถ้าเราว่าพาทิ้งกันไปทางนั้นเนาะ
โอ้ไปนายโยงมาหาเนี่ยแห้งว่าไป มันจะบายไปแล้ว
บ้านปากข่า
ไปบุญงานคือเก่าไว้ร้อยที่ไปแล้วมั้ง
บ้านของน้องคูน มันน้องคูนเป็นยังไกลกว่าบ้านปากข่าเลยเนาะ เขาก็ลืมหมดเลยไปตั้งแต่ข้าวได้เลยพี่น้องนี่ ไปตั้งแต่ข้าวได้เป็นแม่ลูกอ่อน ไปฝึกงานบ้านปากข่า
นี่บ้านน้องคุณแล้ว
วันถิดตกลงกันวันถิดจังสิพาไป วันถิดพอเอ้ย
เอากระตามาสุ กระตามา
เราอยู่หน้าหัวจะ
เราอยู่หน้าบ่
ไม่จะเอาอยู่หน้าเว้น
เนี่ยยังไปหน้าไปไห้ได้อยู่
เอาไปหาได้จะฮู้จักหน้าแล้วติบัดนี้
โอ้ยกระทามหา คนในบ้านก็สิมีติ สิไปเบิดทุกคนลูกเต้าสิไปเบิดแต่บ่มาหน้ากัน
เนาะ น้องไปเยี่ยมไปยามเนาะ10 ปีบ่เห็นกันเทื่อหนึ่ง
10 ปียังบ่ ไม่
กายละ10 ปี
เฮ็ดฟาร์มไปเห็นอ้าย
ไปพามันพาไปหัวกอกเลยไป เอาเขาไล่ดาวอยู่ลงเขาห่วง
ต้องสิไปหาเบิดทุกคนบัด
จะไปหาญาติพี่น้องเบิดทุกคนเลยบาด
เห็นแล้วก็อย่าแล้วเห็นแล้วก็มา เห็นแล้วมาแล้ว
ไปส่องเห็นซื่อๆนี่ คือว่าจังซั่นบัดนี้
หาเบิ่งเลยนะ
ไปเห็นแล้วก็มาไปได้ไปเห็นแล้วก็มา
เห็นแล้วก็ไปเลย
ไปหาผู้นั้นอีก ความคิดนะเห็นผู้นี้แล้วไปหาผู้นั้นอีก <laughs>
แล้วอีล่าใกล้เราใกล้ๆน้องฉลาอยู่ใกล้กันยาก
น้ำเพิ่นบ่แน่นี่บ่
มีมาสอง
เออ
โอ้ยแรงต้องเข้า
โอ้ยก่อ
ตามมือชุบเพื่อเลยจังนั้น
เดี๋ยวจะเอาเบอร์เขาเลยเอาพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่แหละ